นักลงทุนสถาบันแห่ลงทุนใน Solana และ Cardano ท่ามกลางตลาดคริปโตฟื้นตัว นักลงทุนสถาบันได้เดิมพันกับผลิตภัณฑ์การลงทุนของ Solana เครื่องหมายดอลลาร์ SOL และ Cardano เครื่องหมายดอลลาร์ ADA ในขณะที่ตลาดสกุลเงินดิจิทัลเริ่มฟื้นตัวและราคาบิตคอยน์ที่หวนกลับคืนมาสู่ระดับ 50,000 ดอลลาร์อีกครั้งตามข้อมูลล่าสุดจาก CoinShares รายงานว่านักลงทุนสถาบันกำลังเคลื่อนย้ายเงินลงทุนมูลค่า 7.1 ล้านดอลลาร์เข้าสู่ผลิตภัณฑ์การลงทุน Solana เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและดูเหมือนจะเป็นการกระตุ้นให้ราคาโซพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากระดับต่ำกว่า 35 ดอลลาร์แตะจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่ที่ระดับสูงกว่า 75 ดอลลาร์ เซรั่มกระดานเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจที่ก่อตั้งโดยมหาเศรษฐีคริปโตแซมแบงก์แมนฟรีด CEO ของกระดานแลกเปลี่ยน FTX ก็ถูกสร้างขึ้นบน Solana Blockchain เช่นกัน รายงานของ CoinShares ระบุว่าผลิตภัณฑ์การลงทุนคริปโตของสถาบันนั้นมีแนวโน้มการไหลออกเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ติดต่อกันโดยมีเงินลงทุนมูลค่าประมาณ 21 ล้านดอลลาร์ที่ไหลเข้าสู่ผลิตภัณฑ์การลงทุนคริปโตในสัปดาห์นี้ ผลิตภัณฑ์การลงทุนของ Solana ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือผลิตภัณฑ์การติดตามดัชนีราคาของ ADA ของ Cardano โดยมีเม็ดเงินไหลเข้ามากกว่า 6.4 ล้านดอลลาร์ตามที่รายงาน ดูเหมือนว่านักลงทุนสถาบันจะชื่นชอบ Cardano มากกว่าสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำตัวอื่นๆมาสักระยะหนึ่งแล้วมาพร้อมกับความคาดหวังในการเปิดตัวสัญญาสมาร์ทคอนแทรค ของเครือข่ายผ่าน Alonzo Hard Fork การ Hard Fork ในครั้งนี้จะนำสัญญาสมาร์ทคอนแทรคและช่วยให้ Cardano สามารถแข่งขันกับ Ethereum Binance Smart Chain และอื่นๆด้วยแอปพลิเคชันการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi ของตัวเองราคาของ ADA ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 135% ในช่วง 30 วันที่ผ่านมาขณะที่โซปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า กดอ่านข่าวนักลงทุนสถาบันแห่ลงทุนใน Solana และ Cardano ท่ามกลางตลาดคริปโตฟื้นตัวต่อที่ Siamblockchain